อิมินา สักกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวะตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาทุติยามปีมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาตติยามปีมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธพระองค์นั้น ตาตมังปีพุทธังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่หนึ่ง ตาตมังปีธัมมังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่หนึ่งตาตมังปีสังฆังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่หนึ่ง ทุติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่สองทุติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึง ธรรมแม้ครั้งที่สองทุติยมปีสังฆังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่สอง ตติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่สามตติยมปีธัมมังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่สามตติยมปีสังฆังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่สามปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะ พวกเราจะไม่ฆ่าสัตว์อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะ พวกเราจะไม่ลักขโมยกาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะ พวกเราจะไม่ประพฤติผิดสามีภรรยา มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะ พวกเราจะไม่โกหกหลอกลวง สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะ พวกเราจะไม่ดื่มสุราของมึนเมาและยาเสพติด
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ บทที่ต้องศึกษาห้าเหล่านี้สีเลนะสุขติงยันติ คนทั้งหลายจะถึงสุคติได้ก็เพราะศีล
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทาจะถึงพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติได้ก็เพราะศีล
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติจะถึงความสงบร่มเย็นได้ก็เพราะศีลตัสมาสีลังวิโสทะเย เพราะฉะนั้นบุคคลควรชำระศีลให้หมดจด
สาธุพรหมาจโลกาธิปติสหัมปติ การัญชลีอธิวรังมยาจาทะสันติทะสตะปยัชคชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง